สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ตอนนี้วุ้นก็อยู่บ้านสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ พอดีเอาของมาส่งเจ๊โบ เรากำลังว่าจะกลับน้องเลิกงานพอดี สาวนุ่นกำลังเป่ากองค่ะตอนนี้ สุดยอดมาก มาถึงก็เติมน้ำมันรถ เช็ครถเป่ากองนะคะ เป็นผู้หญิงที่สุดยอดมากๆเลย แต่วุ้นไม่ได้ถ่ายตอนที่น้องเทน้ำมันเองนะคะ ยกถัง ถ้ารายละเอียดก็จะอยู่ช่องตีเล็กสายมันนะคะ ครบทุกช็อตทุกฉาก เอาดุดแล้ว สุดยอดมาก ใต้ท้องรถด้วยนะ โอ้ พ่อกับแม่มาพอดีเลย พ่อกับแม่ไม่อยู่นะคะ เนี่ยเพิ่งมาพ่อกับแม่ไปขนควายน้อยคนนะคะที่จะทำแบบนี้เนาะ เป็นผู้หญิงด้วย ขับรถเอง เป่ากองเอง ทำทุกอย่างเอง เนี่ยน่าเอาเป็นตัวอย่างมากๆเลยนะคะ สำหรับหลายๆคนเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเขาก็ทำเหมือนกันใครโทรมาเนาะฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ โอ้ยวุ้นบอกไม่ถูกเลย <laughs> วุ้นจะบอกยังไงดีอะ วุ้นไม่เคยไปเหมือนกัน วุ้นเป็นคนบุรีรัมย์แต่วุ้นไม่ค่อยได้ไปไหนอะ ต้องถามตีเล็กอะ พอดีตีเล็กติดธุระอยู่ จ้ะ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยววุ้นจะให้ตีเล็กโทรกลับได้ไหมคะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวทำธุระเสร็จเดี๋ยววุ้นให้ตีเล็กโทรหาเด้อ ตอนนี้อยู่ไหนคะ อยู่ไหนนะ สปีด สตึก อ๋อ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ตีโทรหา แม่หวัดดีค่ะ แม่มาแต่ไส
มาจากคุณวัว
โอ้ มันเนาะ <laughs> คุณแม่มาจากขนวัว ดูกันยาวๆค่ะ สาวนุ่น เป่ากรอง ตีเล็กมาบังกล้องอีกแล้วพ่อใหญ่อันนี้แหม เปิดก็ไม่เปิดมีค่าเท่ากันเลย วุ้นก็ไม่อยากไปไอ้นี่น้องมากเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี หลายๆคนว่าทำไมไม่เห็นไปถามน้องเลย เราก็เห็นอยู่ว่าน้องเลิกงานมาน้องทำนู่นนี่นั่น วุ้นก็เลยไม่รบกวนนะคะ ก็จะนั่งถ่ายอยู่ห่างๆให้ เอฟ ซี ได้ดูความเคลื่อนไหวของสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้วุ้นเส้นก็ขอปิดคลิปก่อนจะกลับแล้วมืดแล้วเนาะ ไว้โอกาสหน้าจะแวะมาหาน้องใหม่นะคะ วุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ